สวัสดีครับ มาพบกับ episode ต่อมาของ Compressor หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ Compressor เบื้องต้นเบื้องต้นนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Valve Requirement ในระบบ Compressor กันนะครับ ฟังก์ชันของ Valve ใน Compressor Circuit นะครับ จะแบ่งเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง นะครับ เป็น Process Control นะครับ ที่มีไว้เร่งหรี่นะครับ Flow Rate หรือ Pressure ก็ตามนะครับ ส่วน สอง ก็คือ มีไว้เป็น isolation valve นะครับ ก็คือมีไว้เปิดปิด ยกตัวอย่างพวก shut in valve นะครับ แล้วก็ สาม นะครับ ก็คือด้วยเหตุผลทางด้าน safety นะครับ พวก relief valve นั่นเองนะครับ หรือพวก blow blow off valve อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเหตุผลทางด้าน safety โดยเอา pressure ส่วนเกินสีแดงๆนะครับ สมมติว่านี่คือ P นะครับ release ออกไปนะครับ atmosphere หรือว่า release of air นะครับ ทีนี้เรามาดู type ของ valve กันนะครับ type ของ valve เนี่ยปกตินะครับ อันแรกที่เรารู้จักเลยก็คือพวก ball valve นะครับ ball valve เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันคือ quick opening นะครับ ก็คือเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เปิดปิดเนี่ยใช้เวลานิดเดียวครับ ก็คือมือบิดบิด หรือไม่ใช้ actuator ฟึบหมุน เก้าสิบ องศามันก็จะเปิดแล้วนะครับ จุดเด่นของ ball valve ก็คือเวลาที่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ pressure drop มันจะไม่มีนะครับ เพราะว่าตรง full ball ครับ ตรงบอลของมันเนี่ยมันจะใหญ่เท่ากับท่อตรงนี้เลยครับ flow มันจะไหลผ่านเข้าตรงเนี้ย ตรงบอลนะเห็นไหมครับ นี่มันจะ diameter พอดีกับกับท่อครับ มัน flow มันก็จะไหลผ่านโดยที่แทบจะไม่มี pressure drop ครับ ถัดมานะครับก็คือ butterfly valve นะครับ butterfly valve เนี่ยเขาก็ใช้เปิดปิดนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้เร่งหรี่ได้นะครับ ก็คือใช้ขวาง flow ได้นิดหน่อยให้มันเกิด pressure drop นะครับ Butterfly valve นิยมใช้ท่อที่มีขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดท่อที่มีขนาดใหญ่อย่าง สอง นิ้ว up สาม นิ้ว สี่ นิ้วขึ้นไปอย่างเงี้ย ball valve จะหายากและราคาแพงนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็น Butterfly valve แทน แต่ฟังก์ชันใกล้เคียงกันนะครับ ถัดมานี่คือ choke valve นะครับ choke valve เนี่ยมันมีเหมือนกับไว้ลด pressure ของ system นะครับ choke valve เนี่ยมันจะเข้ามาทาง inlet ด้านล่างนะครับ การเคลื่อนที่เหมือน relief valve ทุกอย่างนะครับเนี่ยแล้วก็เอามาทางนี้นะครับ โดย choke valve ตัวเนี้ย โดยตัวปลั๊กตรงนี้ครับ ตัวเนี้ยที่มันยกขึ้นลงเนี่ยครับ จะเป็นตัวลด pressure มันนะครับ มีไว้เวลาที่สมมุติว่าเป็น outlet นะครับ outlet ของ compressor นะครับ แล้วก็ต้องการไป blow out อะครับ หรือว่าต้องการไป flare นะครับ มันจะต้องลดผ่าน choke valve ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือมี pressure drop ที่วาล์วสูงนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ check valve นะครับ หรือ non return valve นะครับ ใช้ควบคุมทิศทางการไหลของ liquid นะครับ โดยควบคุมให้ไหลไปในทางเดียวนะครับ อย่างตัวอย่างในวิดีโอนะครับ มันก็จะเป็น check valve ประเภท swing check นะครับ แต่มันก็จะมี disc check มี lift check นะครับ มี spring check นะครับ มีเช็คหลายแบบนะครับ ก็เวลาเราเลือกใช้นะครับใน Compressor นะครับ เราก็ดูแคตตาล็อกครับว่าเป็น water oil gas ถ้ามันมีคำว่า gas ด้วยก็คือ check valve ตัวนั้นใช้กับ gas ได้นะครับ ถัดมานะครับคือ gate valve นะครับ simple พอๆกับ ball valve นะครับ gate valve เนี่ยมีไว้เปิดปิดแล้วก็ควบคุมอัตราการไหลได้ด้วยนะครับ โดยการที่เปิดเปิดปิด disc นะครับ ไอ้ตรงที่ดำๆนี่อยู่นะครับ ที่เลื่อนขึ้นขึ้นลงเขาเรียกว่า disc นะครับ มันสามารถเปิดครึ่งเดียวได้นะครับ ก็ทำให้ pressure drop มันเพิ่มขึ้น ก็สามารถ modulate pressure ตามที่เราต้องการได้นะครับ เวลาที่เปิดเต็มที่ pressure drop จะน้อยนะครับ ลักษณะนี้ก็คือเป็น property เดียวกับ ball valve เลยนะฮะ ถัดมานะครับ วาล์วตัวนี้น่าสนใจนะครับ คือ gate valve อีกประเภทหนึ่งนะครับในหนังสือจะเรียกว่า knife valve นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเราดูในแคตตาล็อกในแคตตาล็อกวาล์วนะครับ เขามักจะเรียกว่า knife gate valve นะครับ มันคือ gate valve นะครับที่เปลี่ยนฟังก์ชันของ disc ตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็น knife ให้กลายเป็นมีดซะนะครับ เวลาที่เราใช้กับ fluid ที่มันเป็น slurry ครับ หรือไม่ก็ powder นะครับหลายๆ ครั้งเนี่ยไอ้พวก slurry กับ powder เนี่ยมันจะมาขัดบริเวณ disc ตรงนี้นะครับ disc ข้างล่างเนี่ยทำให้วาล์วตัวนี้มันปิดไม่สนิทนะครับ เขาเลยจำเป็นต้องเปลี่ยน disc นะครับให้มันกลายเป็น knife นะครับ เพื่อที่จะได้ตัด particle หรือตัดพวก slurry เนี่ยออกไปนะครับ ไอ้พวกนี้มันใช้ในงานพวกโรง powder รวมถึง waste ด้วยนะครับ พวก waste water ที่ที่มันมีพวกเยื่อหรือน้ำน้ำธรรมชาตินะครับ พวก reservoir ที่มันมีพวกผักตบชวาอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเห็นที่เขาใช้เป็น knife gate อย่างนี้นะครับ แต่ในคอมเพรสเซอร์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกงานพวก powder powder conveyor ครับ วาล์วที่ใช้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับเป็น needle valve นะครับ วาล์วรูเข็มนะครับ เป็นวาล์วเล็กๆนะครับ เป็นวาล์วที่ไม่ใหญ่ มันมี pinch นะครับ ที่เป็น needle ตรงเนี้ย needle นะครับเลยถึงเรียกว่า needle valve นะนี่ครับ needle valve เนี่ยมีหน้าที่คล้ายๆกับ globe valve นะครับ globe valve เนี่ยมันก็คือจะยกยกไอ้ปลั๊กขึ้นขึ้นลงนะครับ กับ seat นะครับ แต่ว่า needle valve เนี่ยมันจะใช้ควบคุม ปริมาณก๊าซหรือ liquid ก็ตามนะครับ ที่ต้องการความแม่นยำสูงๆนะครับ ปกติ needle valve จะไม่เห็นตัวใหญ่นะครับ ก็นิ้วหนึ่งก็ถือว่าใหญ่ละ แล้วก็เวลาเปิดก็คือเปิดเกลียวมันจะค่อนข้างถี่นะครับ เวลาเปิดค่อยๆบิดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ fine tune ค่อยๆขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วอาจจะมีพวก pressure gauge ตรงนี้อย่างนี้นะครับ ก็ค่อยๆ ปรับ adjust ให้มันค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็คือเหมาะในงาน instrument เล็กๆนะครับ ไม่ได้เป็น process ที่มันใหญ่ๆครับ ถัดมานะครับเป็น piston valve นะครับ piston valve ก็เหมือนกับ needle valve เมื่อสักครู่นะครับ แต่ piston เนี่ยก็คือจะขนาดออกมาใหญ่กว่านิดนึงนะครับ construction เหมือนกันเป๊ะนะครับ ก็จะมีนี่ครับปลั๊กของมันนะครับนี่ครับปลั๊กนะครับ ใช้ในการปิดนะครับ อันนี้ seat มันนะ seat อันนี้ seat นะครับ ก็คือให้ปลั๊กนั่งอยู่บน seat นะครับ แล้วก็ยกขึ้นยกลงนะครับ ยกขึ้นยกลงใช้ในการเปิดปิดแล้วก็เร่งหรี่นะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยทำงานเหมือน globe valve ทุกอย่างนะครับ มีหน้าที่ใช้ควบคุมปริมาณการไหลของ fluid นะครับ แล้วก็รวมถึงบาง process ที่มี solid suspend นะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็ยังพอที่จะทำงานได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ knife gauge เพราะ knife gauge จริงๆ เราควบคุม control มันค่อนข้างยากนะครับ เวลาเปิดปิด เวลาเราต้องการควบคุมปริมาณการไหลเนี่ย ไอ้พวก piston valve เนี่ยจะจะควบคุมอาจจะควบคุมได้ดีกว่านะครับ ถัดมานะครับ อันนี้คือ slurry ปริมาณมาก ๆ เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวก conveyor powder conveyor นะครับ พวก pneumatic conveyor ทั้งหลายนะครับ ไอวาล์วที่ใช้เนี่ย บางทีถ้าเราใช้เป็นพวก knife gauge valve นะครับ knife gauge valve หรือว่าเป็นพวก piston valve อย่างเมื่อสักครู่นี้ครับ บางทีถ้าเกิด slurry มันปริมาณมากเลยเนี่ย มันจะมีปัญหาในการปิดไม่สนิทอยู่ดีนะครับ เขาก็เลยมีวาล์วประเภทนี้ที่เรียกว่า pinch valve นะครับ pinch valve เนี่ยมันจะมียางนะครับ สีดำๆเนี่ยนะครับ ยางนะครับ ไอ้ยางเนี่ย ก็จะทำตัวเหมือนท่อเหมือน hose นะครับ ตรงเนี้ย แล้วไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่เปิดปิดวาล์วนะครับ มันก็จะมีกลไกของพวกก้านวาล์วนะครับ บีบให้ยางตัวเนี้ยมันปิดลงนะครับ จนกระทั่ง flow เป็นศูนย์นะครับ วิธีเนี้ยก็ทำให้มันวาล์ววาล์วใน process เนี่ยจะไม่กลัว slurry อีกต่อไปนะครับ แต่ข้อเสียคือยางพวกนี้มันก็มีอัตราการเสื่อมนะครับ ใช้มันก็เสื่อม ไม่ใช้ยิ่งเสื่อมนะครับ ปกติโดยปกติของยางแล้วครับ ถัดมานะครับที่เขาว่ากันว่าเป็นวาล์วที่ ปิดสนิทที่สุด ในโลกเท่าที่วาล์วจะมีในโลกนี้นะครับ ก็คือ plug valve นะครับ การเปิดปิด plug valve นะครับ ก็จะมี pressure drop เล็กน้อยนะครับ ซึ่งมันมากกว่า ball valve นะครับ แต่ว่า ตอนปิดเนี่ยจะสนิทมากจน liquid เนี่ยหรือ fluid เนี่ยไม่สามารถแทรกเข้าไปตาม clearance ของวาล์วได้นะครับ เพราะว่า ปกติ ball valve นะครับ ตรงเนี้ยตรงวาล์วตรงนี้ครับมันจะเป็นบอลใช่ไหมครับ แล้วมันจะเป็น full bore ที่มันใหญ่เท่าๆกับตัว ตัว piping นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็จะมี แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะไม่ได้เป็น full bore ซะทีเดียวครับ มันจะเป็นเห็นไหมครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูหรือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เวลาที่เปิดกับปิด มันก็จะมี sealing part sealing part ก็คืออยู่ด้านล่างข้างๆนะครับ มันก็จะ sealing part มันจะยาวนะครับทำให้วาล์วเนี่ยมันค่อนข้างปิดสนิทนะครับ หมด type ของวาล์วแล้วนะครับ แล้วก็สไลด์ที่เหลือผมก็จะพูดถึง requirement ของวาล์วนะครับ requirement ของวาล์วใน compressor นะครับ มันก็ใกล้เคียงกับวาล์วใน process นะครับ แต่ต่างกันตรงที่ requirement ของวาล์วใน compressor เนี่ย มัน จะ ต้องการความเร็วในการเปิดปิดหรือในการเร่งหลีนะครับ ถ้าวาล์วทั่วๆไปนะครับเนี่ย recommend ของวาล์วสำหรับ compressor ทั่วๆไปเลยเนี่ย ไอวาล์วที่อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกนี่ผมมานี่อย่างแรกเลย วาล์วสามารถ จะต้องเปิด จนถึง full stroke ได้ภายใน สอง วินาที นะครับ ถ้าวาล์วมัน สอง วินาทีถ้ามันมากกว่า สอง วินาทีไม่ไม่ recommend ให้ใช้ เพราะฉะนั้น control valve ที่มี actuator เป็นไฟฟ้าที่มีที่มักจะมี การตอบสนองครับ เปิดศูนย์ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างนาน เพราะมันต้องใช้เกียร์ทดค่อยๆ ยกขึ้น จะไม่นิยมใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เป็น pneumatic actuator นะครับ อย่างที่ สอง ก็คือ shut in application shut in valve นะครับ shut in valve ก็คือ valve ที่กั้นระหว่าง stage นะครับ ยกตัวอย่าง compressor มี สอง stage นะครับ วาล์วที่กั้นระหว่าง หนึ่ง กับ สอง นะครับ เป็นวาล์วที่สำหรับ protection นะครับ พวกเนี้ย ก็จะต้อง ใช้วาล์ว trim นะครับ เป็น control valve ที่มีวาล์ว trim เป็น linear หรือ equal percentage นะครับ linear ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเปิดกี่เปอร์เซ็นต์วาล์วก็จะขึ้น วาล์วก็จะขึ้นตามเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ล้อกับเปอร์เซ็นต์การเปิดนะครับ ส่วน equal percentage นี่คือจะใช้ control บริเวณด้านนี้ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย slope มันจะยังไม่ค่อยชันนะครับ ถ้า equal percentage มันก็จะ fine tune ในกรณีที่เป็น low flow ได้ ดีกว่า linear นะครับ แต่ shut in เนี่ยยังไงก็ต้องใช้ทั้ง linear และ equal percentage นะครับ จะใช้ quick opening จะไม่ใช้ quick opening นะครับ ไม่ใช่จะใช้จะไม่ใช้นะครับ quick opening แล้วก็ control valve นะครับ control valve ปกติมันจะมี positioner นะครับที่ รับสัญญาณ กระแสนะครับ ที่เราเรียกเขาว่า ไอ ทู พี ฮะ ไอ ทู พี เนี่ย และ ไอ ทู พี ก็คือ I เนี่ยรับสัญญาณมาจาก controller นะครับ controller ส่งสัญญาณมาที่ I นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ P แล้วแปลงเป็น pneumatic นะครับ pneumatic ก็อันนี้ก็จะ supply มาจาก compressed air นะครับ เขาบอกว่าท่อเนี่ย ท่อระหว่างท่อลมนะครับ ท่อตรงนี้นะครับ ท่อตรงนี้ tube นะครับ ของ ไอ ทู พี จนไปถึง pneumatic actuator ของ valve เนี่ย จะต้องสั้นที่สุด เท่าที่จะสั้นได้นะครับ เพื่อจะให้ process control เนี่ย มันมี efficiency ที่สูงนะครับ เพราะใช้ใน compressor เนี่ยมันต้องการความเร็ว ถ้าเกิดท่อเนี่ย tube เนี่ยมันยาวเกินไปนะครับทำให้อัตราตอบสนองของวาล์วเนี่ยมันจะสั้น ไม่ใช่สิ มันจะช้า มันจะช้าลงนะครับทำให้ระบบ control ของตัวคอมเพรสเซอร์อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นวาล์วทั่วๆไปเราไปนะครับ ถ้าเป็น throughput control หรือ capacity control นะครับ recommend ของมันเนี่ย capacity control เนี่ยมันจะต้องมีการตอบสนอง ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าวาล์วทั่วๆไปนะครับ ก็คือน้อยกว่าหนึ่ง sec นะครับ และ throughput control ที่ดีจะต้องใช้เป็น linear นะครับ เท่านั้น วาล์ว trim จะเป็นแบบ linear เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในการ control ยกตัวอย่างการ control พวก pressure นะครับ หรือว่า control capacity ก็ตามนะครับ บางทีเราอาจจะใช้ line booster ติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับ ไปติดตั้ง line booster เนี่ยเรามักจะใช้ติดตั้งกับแอปพลิเคชันที่เป็น compressed air หรือไม่ก็เป็นพวกไนโตรเจน พวก inert gas ทั้งหลายนะครับ มันก็จะติดให้กับ line booster ทำให้ความ fluctuate ของตัว pressure เนี่ยมันจะลดลงนะครับ ก็เราจะไม่ค่อยเจอครับ เราจะเจอในพวก compressed air เท่านั้นนะครับ ไนโตรเจนในบางครั้ง มามาที่ typical นะครับ รูปตรงนี้ก็แสดง typical การติดตั้งวาล์วนะครับในคอมเพรสเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก dynamic หรือเป็น reciprocating ในบาง type นะครับ ก็จะติดลักษณะ โดยทั่วไปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือ isolation valve เข้า isolation valve ออกนะครับ แล้วก็พวก control valve เข้าออกนะครับ control valve ก็จะมีเข้าออก แล้วก็มี relief valve แล้วก็มี recycle valve พร้อม cooler ที่จะเป็น capacity control นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มี capacity control ที่มันเป็น positive displacement นะครับ นี่นี่คือ dynamic compressor นะครับ อันนี้ก็เป็น capacity control ประเภทหนึ่งนะครับ อืม อันนี้ capacity เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น capacity เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็น isolation นะครับ เปิดปิดนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้อยู่ในโหมดของ safety ครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ safety กรณีที่สภาวะของ compressor ไม่ไม่ stable นะครับ check valve ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ Recommend ในการติดตั้งนะครับ ก็เขาบอกว่า position ของ recycle valve เนี่ย ตัวนี้นะครับ จะต้องใกล้กับ discharge ของ compressor ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่สอง minimize volume ระหว่าง compressor discharge ไปถึง check valve แล้วก็ recycle valve นะครับ ก็คือ volume ตรงนี้นะครับ ของ discharge ตรงนี้นะครับ ในท่อนะครับนะครับ อาจจะรวมถึง relief valve ตรงนี้ด้วยนะครับ จะต้องสั้นที่สุด ท่อบริเวณตรงนี้จะต้องสั้นที่สุด ก็คือมันจะต้องเป็น train ติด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 กันไปเลยนะครับ สามนะครับ position ของ check valve เนี่ย จะต้องอยู่หลังจาก T หลังจากสามทางตรงนี้นะครับ อันนี้คือสามทางครับสามทาง check valve ห้าม install บริเวณนี้เด็ดขาดนะครับ ห้าม check valve ที่ถูกต้องจะต้อง install หลังจาก T ตรงนี้นะครับ ไม่งั้นเวลาที่เจอ back pressure back pressure recycle valve จะโดน back pressure เต็มๆนะครับ การ control จะ fluctuate นะครับ ถัดมานะครับ recycle valve นะครับ recycle line นะครับ บริเวณนี้นะครับ recycle line ตรงนี้นะครับ ปกตินะครับ outlet ของ compressor เนี่ย มันจะเพิ่มอุณหภูมิให้กับตัว fluid ด้วยนะครับ ตัวก๊าซนะครับ เราจะจำเป็นต้องมี cooler นะครับ ที่เอา cooling water ไป cool down นะครับ cooling water เนี่ยจะต้องต่อหลังจาก recycle valve เท่านั้นนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าไปถึงทางด้าน suction ของตัว compressor เท่านั้นนะครับ ก็คือบริเวณนี้ครับ ต้อง install บริเวณท่อตรงนี้ ตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ เนี่ยนะครับ Check valve จำเป็นมากใน compressor skid นะครับ เพราะว่า check valve เนี่ยมีความสำคัญมากในการป้องกันคอมเพรสเซอร์จาก back pressure นะครับ ใน difficult condition หรือเป็นพวก fluctuate pressure หรือว่า back pressure แรงๆนะครับ ตัว check valve เนี่ยจะสำคัญมากนะครับ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะใช้พวกป้องกันเวลาที่อย่าง discharge ไกลๆนะครับ ปิดแล้วมันเกิด back pressure มา มันอาจจะทำให้คอมเพรสเซอร์เกิด surge ได้นะครับไอตัว check valve เนี่ยมันจะช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะทำงานร่วมกับพวก relief valve หรือแม้กระทั่งพวก recycle valve นะครับ ในกรณีที่คอมเพรสเซอร์มันจะเข้าใกล้จุด surge นะครับ ไอพวก dynamic compressor เนี่ย มันก็จะต้อง install check valve นะครับ เพื่อลดความเสี่ยงประเภทนี้ลงลงมานะครับ แล้วก็จบแล้วครับสำหรับวาล์วนะครับ สัปดาห์หน้าไม่ใช่สัปดาห์หน้าสิ ตอนหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะสัปดาห์ไหน ผมก็จะมาต่อนะครับ ในหัวข้อพวก instrument ที่ใช้ในระบบคอมเพรสเซอร์นะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ